العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم يا عالم ما في الصدور أخرجنا من الظلمات إلى النور. اللهم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. เรายังอยู่ในหน้าที่สี่ตำราอัลมัซฮับ อาตวะติยดอฮารอมบรมัซฮับ ของท่าน ตวนฟะดีละเชคอับดุลกอดีรอัลมันดีลี ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้อธิบายไปแล้ว ก่อนที่เราจะได้เข้าใจเรื่องของมัซฮับ ว่ามัซฮับนี่ไม่ใช่สำนักคิด ที่คิดค้นหลักสูตร และพัฒนาหลักสูตรขึ้นมาเองจากความคิดเห็นของตัวเอง เดี๋ยวไปเข้าใจอย่างนั้น จนกระทั่งว่ามาตั้งคำถามให้เลือกโดยให้ช้อยเลือกว่า เราจะตามมัซฮับทั้งสี่หรือตามนบี ซึ่งการตามมัซฮับทั้งสี่ก็คือการตามนบีนั่นแหละมันคือวาทกรรมที่เราพูดกันมาอยู่บ่อยๆเพราะความไม่เข้าใจ ของคน บางคนเท่านั้นเอง เพราะว่าการสังกัดมัซฮับไม่ได้มาด้วยกับการพัฒนาความคิดของใครบางคนแล้วเป็นสำนักคิดหรือแนวคิด แต่มันเป็นแนวทางของการวินิจฉัยปัญหาอันเกิดขึ้นมาจากนัสเกิดขึ้นมาจากตัวบทหลักฐาน ที่ทำให้การวินิจฉัยนั้นเกิดขึ้นมาเป็นไปตามความเที่ยงตรงตามคุณสมบัติของคนที่สามารถวินิจฉัยได้ แล้วมันก็ปูทางความสะดวกให้กับบุคคลที่ไม่ได้อยู่ในกรอบ อยู่ในคุณสมบัติที่วินิจฉัยปัญหาศาสนาได้ เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นท่านเชคอับดุลกอเดรมันดิลีมุซันนิฟผู้แต่งหนังสือก็เลยทำให้เราเข้าใจว่า หลักการศาสนาบัญญัติที่ได้มาเนี่ยมันเกิดมาจากตัวบทหลักฐานประการที่หนึ่งในตอนแรกก็คือเรื่องของอัลกุรอาน เราได้อธิบายมาถึงตรงนี้แล้วว่าอัลกุรอานนั้นมีการแบ่งจำแนก ออกมาหลายหมวดด้วยกัน หมวดหนึ่งก่อนหน้านี้ที่เราจบไปเนี่ยว่าอัลกุรอานเนี่ย ทั้งหมดทุกโองการ มันก็จำแนกไปยังนาซิกและมันซูค ใช้บาราอธิบายไปแล้วตรงนี้ วานาซิกก็คือ คำพูดหรือคำสั่ง ที่มันชี้ถึงการยกฮุกกลมหลักการศาสนาซึ่งที่มันมั่นคงด้วยตัวมันเนี่ยด้วยกับมีคำสั่งที่มีมาก่อน ก็แปลว่าไอ้ของที่ปฏิบัติมาก่อนมันไม่ได้ว่าพลาด ไม่ได้ว่าล้าสมัยหรือมีความผิด ที่เขาเอาออกมันก็มีคำสั่ง มาจากอัลลอฮฺตะอาลา ให้ดำเนินการการปฏิบัติแต่มันมีคำสั่งมาใหม่ แล้วมันชี้ว่าคำสั่งอันใหม่เนี่ยไปยกคำสั่งอันเก่าที่เราถือตามปฏิบัติเอาออกไปพร้อมหลักการฮุกกลมด้วยเอาออกไป นั่นเขาเรียกว่านาซิก คำสั่งอันใหม่ ส่วนมันซูคก็คือลาฟัสยัง menunjuk atas hukum yang sudah dibatalkan ที่แล้วเราอธิบายไปแล้วใช่ป่ะตรงนี้ ก็คือ คำสั่งหรือคำพูดที่มันชี้ถึงฮุกกลม ซึ่งที่ได้ถูกลบล้างออกไปแล้ว ก็แปลว่าคำสั่งอันเก่าที่ถูกลบล้างออกไปแล้วเราเรียกว่ามันซูค นะเพราะฉะนั้นในสองเรื่องนี้นะเขาบอกว่า dan hanya sahaja dibuat dalil dengan nasikh tiada dengan mansukh และแท้จริงจะถูกทำเป็นหลักฐานด้วยกับตัวนาซิกแปลว่าฮุกกลมที่เกิดขึ้นมาใหม่ หลักการใหม่กับฮุกกลมใหม่ที่มาลบล้างฮุกกลมเก่าออกไปเขาเรียกนาซิก เราก็จะนำมันมายึดเป็นหลักฐานในการปฏิบัติต่อเนื่องเรื่อยมา โดยไม่ได้นำมาเป็นหลักฐานด้วยกับมันซูคซึ่งตรงนี้เราอธิบายไปแล้วเอาดูต่อไป Dan terbahagi pula ia nah ia segala ayat Quran และมันจะถูกแบ่งอีกเช่นเดียวกันหมายถึงมันiaนะ segala ayat Quran ก็คือบรรดาโองการในอัลกุรอานทั้งหมดเนี่ยจะแบ่งอีกจำแนกอีก จะแบ่งหรือจำแนกkepada muhkamin dan mutasyabihin นั่นเขากำกับสระมาให้เลย อายะอัลกุรอานทั้งหมดนั้นแบ่งออกไปยังมุฮกัม มุฮกัม มุฮกัมแปลว่า อัลกุรอานโองการที่ให้ความหมายโดยชัดเจน นะเราสามารถรู้ความหมายมันได้โดยชัดเจน ส่วนโองการมุตะชาบิฮ์ ก็คือโองการซึ่งที่ความหมายของมันนั้นไม่ถูกเจาะจงให้ร่วงรู้ เดี๋ยวเขาจะอธิบายให้ฟัง เพราะฉะนั้นอัลกุรอานนั้นถูกแบ่งออกไปยังมุฮกัม หมายถึงอัลกุรอานโองการที่ให้ความหมายรู้โดยชัดเจน ด้านมุตะชาบิฮินและมุตะชาบิฮ์ก็คืออัลกุรอานโองการไม่ได้ความหมายมันคลุมเครือนะ หมายความว่าถูกเจาะจงความหมายของมันนั้น ไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ได้ถูกให้ความหมายโดย รู้โดยชัดเจนของมัน เอาทีนี้มาดูว่าโองการมุฮกัมมุตะชาบิฮ์คืออะไร Dan bermula ayah yang muhkam และ โองการที่เป็นมุฮกัมเนี่ยหรือมุฮกามะ หรือมุฮกัมเขาเรียกกันมุฮกามะหรือมุฮกัมอันเดียวกัน Iaitu ayah yang diketahui akan makna yang dikehendaki daripadanya ก็คืออายะห์ หรือโองการ yang diketahui akan makna ซึ่งได้ถูกรู้ต่อความหมาย yang dikehendaki daripadanya ซึ่งเป็น จุดประสงค์หรือถูกต้องการหรือถูกมีความประสงค์ daripadanya daripada makna จากความหมายนั้น ก็แปลว่าโองการซึ่งที่เราสามารถรู้ความหมายที่จะเอาความหมายที่ต้องการจากมัน เมื่อแปลความออกมาแล้วเนี่ยอายะห์อัลกุรอานโองการนั้นสามารถให้ความหมายที่จะเอาได้เลย เราสามารถรู้ความหมายที่ชัดเจนได้แล้วทุกคนก็แปลความหมายนั้นตรงกัน นั่นเขาเรียกว่าโองการมุฮกัมหรือมุฮกามะ ที่อัลกุรอานได้แบ่งออกไปอีก Seperti ayah aqimus solata เช่นโองการที่บอกว่าอากีมุสซอลาตะ เช่นโองการที่บอกว่าพวกท่านทั้งหลายจงดำรงละหมาด โองการนี้ให้ความหมายที่เราจะเอา ที่ถูกรู้ความหมายที่เป็นเป้าประสงค์ นะเป้าประสงค์ในความหมายของมันก็คือเป็นที่ทราบกันดีทุกคนว่าแปลอย่างนี้ให้ความหมายอย่างนี้มีความหมายที่ชัดเจนนั่นเขาเรียกว่าอายะห์มุฮกามะ หรืออายะห์มุฮกัม อัลกุรอานที่มีโองการที่ให้ความหมายที่สามารถรู้ความหมายโดยแม่นยำชัดเจน Dan ayat yang mutasyabih แล้วอายะห์ที่เป็นอายะห์มุตะชาบิฮ์คืออะไร Iaitu ayat yang ketentuan Allah Ta'ala dengan mengetahui maknanya ก็คืออายะห์หรือโองการซึ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลานั้น ketentuan อัลลอฮ์ตะอาลานั้นได้จำเพาะเจาะจง dengan mengetahui maknanya ด้วยกับการรู้ความหมายของมันเท่านั้น ก็แปลว่ามันเป็นโองการที่อัลลอฮ์ตะอาลาเจาะจงความหมายไว้ที่พระองค์เท่านั้น เพราะฉะนั้นในเรื่องของโองการมุตะชาบิฮ์หรือมุตะชาบิฮาต เป็นอัลกุรอานโองการที่บรรดานักวิชาการนั้นให้ความเห็นที่มีความแตกต่างกันโดยยึดเอามาจากตัวบทหลักฐาน ในการที่จะแปลความหมายเราจะเห็นว่าอัลกุรอานโองการมุตะชาบิฮ์นี่เรามีการพูดคุยกันเยอะมาก ไม่ใช่เฉพาะโองการที่พูดถึงเรื่องของยาดุลลอฮ์ ไม่ได้โองการที่พูดถึงเรื่องของอิสตาวาเท่านั้นแต่ยังมีอีกหลายเรื่อง เช่น อายะอัลกุรอานที่ได้พูดถึง ตัวอักษรฮูรุฟที่อยู่ข้างหน้าโองการอัลกุรอาน เช่นอลิฟลามมีม เช่นฮามีม เช่นกอฟตอฮากาฟฮายาอินซอด พวกเนี้ยเขาเรียกว่าฮุรุฟมุกัตตะอะห์ นะฮุรุฟมุกัตตะอะห์อักษรย่อ ที่มันอยู่ในโองการอายะอัลกุรอานในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่เราอ่านกันเราก็เจอกันอยู่บ่อยๆถามว่าความหมายมันแปลว่าอะไร บรรดานักวิชาการก็เลยให้ความเห็นต่างกันในเรื่องนี้ นะแต่ในเบื้องต้น จะแปลถูกหรือแปลผิดเนี่ย มันเป็นการให้ความหมายที่เจาะจงความรู้ไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นว่าตอฮานี่แปลว่าอะไร อลิฟลามมีมนี่แปลว่าอะไร เพราะบรรดานักวิชาการเขาให้ความเห็นต่างกันบ้างก็บอกว่าเอาหลักฐานอันเดียวกันเลยนะ เขาบอกว่าวามายะละมุตะวีละฮูอิลลัลลอฮ์จะไม่มีใครรู้การแปลความของมันยกเว้นพระองค์อัลลอฮ์เท่านั้น เขาก็หยุดไว้แค่นี้ ก็แปลว่าอัลลอฮ์รู้เท่านั้น แล้วก็พวกเราล่ะ เขาก็อ่านต่อซึ่งวาวตัวนี้มันมีปัญหาตรงวาวตัวนี้ที่เขาคีลาฟกันนักวิชาการก็ต้องปล่อยเป็นเรื่องของนักวิชาการ ถ้าเราจะไปยึดเอาอีกอันนึงเราจะทิ้งอีกอันนึงก็คงจะทำไม่ได้ ก็คงต้องรายละเอียดเอามาทั้งหมด วาวตรงนี้เขาขึ้นต้นใหม่เริ่มต้นใหม่สตาร์ทใหม่วัรรอซิคูนฟิลอิลมิยะกูลูนะอามันนาบี ส่วนบรรดาคนที่เขามั่นคงในความรู้ที่มีความรู้ในระดับวินิจฉัยปัญหาได้เนี่ย ที่เขามีความรู้มากมายเนี่ยคนเหล่านี้ยากูลูนะอามันนาบีพวกเขาก็จะกล่าวว่า นี่คือโองการอัลกุรอานที่เราขอศรัทธาเราขออีมานต่อมัน เขาก็จะปล่อยเรื่องนี้ไว้ความหมายนั้นกะตันตุวันบะกีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เป็นความหมายที่เจาะจงความรู้ไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นนี่เขาแปลด้วยกับหลักฐานตรงนี้ ส่วนนักวิชาการอีกกลุ่มหนึ่งเขาบอกว่าวาวตัวนี้วารอซิคูนะวาวตัวนี้คือวาวฮุรุฟอะตอฟ ซึ่งมีการเชื่อมโยงมาที่อัลลอฮ์ จะไม่มีใครรู้การตีความหรือการแปลความตะวีลความหมายของมันทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นฮุรุฟมุกัตตออะอักษรย่อที่อยู่ในอัลกุรอานตอฮาฮามีมหรือเรื่องอื่นๆที่เราพูดกันเนี่ย ไม่มีใครรู้ยกเว้นอัลลอฮ์และใครอีกที่สามารถจะรู้ได้ บรรดาคนที่มั่นคงในความรู้ ก็แปลว่าคนที่เขามั่นคงในความรู้ที่เขาสามารถวินิจฉัยเขาสามารถตอบโจทย์เขาสามารถแปลความได้เขาก็จะให้ความหมายในส่วนนี้ออกมา เข้าใจยัง เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือทัศนะของบรรดานักวิชาการที่เกี่ยวข้องกับโองการมุตชาบิฮ์ แต่ในตรงนี้เขาบอกว่าโองการมุตชาบิฮ์นั่นคือโองการซึ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาเจาะจงด้วยกับการรู้ความหมายของมัน ด้วยกับโองการนั้น Seperti segala huruf yang pada permulaan suratul Baqarah dan upamanya. เช่น บรรดาฮุรุฟบรรดาอักษรซึ่งอยู่ในตอนเริ่มต้นของซูเราะห์บากอเราะห์ อะไรอย่างซูเราะห์บากอเราะห์ที่มีอักษรเริ่มต้น ซึ่งเป็นอักษรย่อก็คืออะลิฟลามมีม นั่นเขาเรียกฮุรุฟมุกัตตะอะห์ ถามว่าวันนี้เราจะแปลว่าอะลิฟลามมีมแปลว่าอะไร ถ้าเราบอกว่าต้องแปลทุกอายะห์นะพวกเธอว่าอย่างนี้ จะยึดว่าต้องแปลทุกอายะห์ เราไปดูในตัฟซีรจลาไลน์ ใช่ป่ะเราเรียนป่ะโรงเรียนเราตัฟซีรจลาไลน์ ของจลาลุดดีนมะฮัลลีของอิหมัมจลาลุดดีนอัสซุยูตีเราก็เรียน วันศุกร์เธอเรียนตอนซุบฮีใช่ป่ะ เวลาลิฟลามีมเขาแปลว่ายังไง อัลลอฮุอะลามุบิมุรอดิฮิซาลิกะ ใช่ป่ะ อัลลอฮฺตะอาลานี่ทรงรู้ ด้วยกับเป้าหมายจุดประสงค์ในความหมายของมันเขาก็ให้ความหมายอย่างนี้ แสดงว่าเขาก็อยู่ในกลุ่มที่ไม่แปล อัลิฟลามมีมก็ไม่ได้ถอดความหมายมาอัลิฟลามมีมก็คือปล่อยให้เป็นเรื่องราวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการรู้ความหมาย แล้วก็ช่องอื่นๆอายะห์อื่นๆที่เป็นฮุรุฟมุกอตตะอะห์ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ นั่นคือโองการมุตะชาบิฮ์หรือโองการมุตะชาบิฮัต แต่ถ้าโองการมุฮกัมยังไงก็ต้องแปลออกมาแล้วพวกเราก็ถอดความหมายออกมาตรงกันซึ่งมันเป็นการถอดความหมายที่มีความชัดเจน แม่นยำแล้วทุกคนก็ตรงกันแบบนั้น นะเขาว่าอย่างนั้น Dan upamanya dan upama huruf yang pada permulaan itu และเสมือนกันนั้นเสมือนกับบรรดาอักษรฮุรุฟที่อยู่ในตอนเริ่มต้นสุเราะห์บะเกาะเราะห์เนี่ย อื่นๆอีกก็มี ทีนี้เขาว่ายังไง Dan hanya sahaja jadi dalil และแท้จริงจะเป็นหลักฐานได้ Dan wajib beramal และจำเป็นจะต้องปฏิบัติตาม dengan ayah muhkam ด้วยกับโองการที่มีความหมายชัดเจนที่เราบอกว่ามีความหมายชัดเจนเพราะว่าทุกคนรู้ความหมายตรงกันเหมือนกัน ที่ว่าชัดนะ ที่เราอยู่แปลว่าชัดไม่ได้หมายความว่าอีกอันไม่ชัดอันนี้ชัดเปล่าเพราะเรารู้ความหมายตรงกัน อายะห์มุฮกัม ท่านเชคอับดุลกอดีรมันดิลีบอกว่าแท้จริงมันจะเป็นหลักฐานและวาญิบจะต้องปฏิบัติตามด้วยกับอายะห์มุฮกัม Dan adapun ayah mutasyabih และสำหรับอายะห์ที่เป็นมุตะชาบิห์ อายะห์ที่เราบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะรู้ความหมายเท่านั้นเนี่ย Maka tiada harus beramal dan berdalil dengan dia ดังนั้นไม่อนุญาตให้ถือปฏิบัติตาม Dan berdalil dengan dia และเอามาเป็นหลักฐาน dengan dia dengan ayah mutasyabih ด้วยกับอายะห์มุตะชาบิห์นั้นเอามาเป็นหลักฐานไม่ได้ เชคอับดุลกอเดรมันดิลีเขาให้ข้อมูลไว้นะ ไม่อนุญาตให้ถือปฏิบัติและนำมาเป็นหลักฐานด้วยกับมัน ทำไมเหตุผล Kerana singkat faham manusia daripada mengetahui kehendak Allah Ta'ala dengan dia. เพราะว่า singkat มีขีดจำกัด Singkat นี่แปลว่ามีขีดจำกัดหรือว่าบกพร่องหรือว่าสั้นแปลได้งั้นแหละ อะไรสั้นอะไรมีขีดจำกัดล่ะ Faham manusia ความเข้าใจของมนุษย์เนี่ย มันมีขีดจำกัด ขีดจำกัดในเรื่องไหน Daripada mengetahui kehendak Allah Ta'ala dengan dia จากการที่จะไปล่วงรู้พระประสงค์ของอัลลอฮฺตะอาลา dengan dia ด้วยกับมัน ด้วยกับอัลกุรอานอายะห์มุตะชาบิห์นั้น เพราะความเข้าใจของมนุษย์นั้นมีขีดจำกัดจากการที่จะไปรู้พระประสงค์ของอัลลอฮฺตะอาลาด้วยกับโองการมุตชาบิฮ์ ก็เลยเขาบอกว่าไม่อนุญาตให้ปฏิบัติ และนำมาเป็นหลักฐานในส่วนนั้น เพราะความเข้าใจของพวกเรามันสั้น มันเข้าใจบกพร่องกอซีรมูจิซ นะ ไม่สามารถที่จะไปรู้พระประสงค์ ของอัลลอฮฺตะอาลาด้วยกับโองการอัลกุรอานอายะห์มุตชาบิฮ์นั้น นะนั่นคือการจัดแบ่งในเรื่องของอัลกุรอานโดยสังเขป เพราะฉะนั้นทำให้เรารู้ว่าเวลาเราจะตัดสินอะไรไปก็ตามเนี่ย ขอให้เรามีศาสตร์วิชาความรู้ ที่มีความแน่นอนที่มีความมั่นคงอย่าไปเข้าใจอะไรเอง อย่าไปเข้าใจอะไรเอง ถ้าเราจะบอกว่าอัลกุรอานเนี่ยเราจะต้องแปลตรงกันก็คงไม่ใช่เวลาพวกเธอเรียนวิชาอุซูลุลฟิก เธอจะต้องเรียนเยอะมากทำไมต้องเรียนเยอะมาก ตรงนี้คำมุตลัก ตรงนี้คำมุกอยาตต้องเรียนอุซูลุลฟิกนะอะไรคำมุตลักคำมุตลักก็คือคำที่ไม่ได้ถูกกำกับความหมายให้เกิดความแน่นอน คำมุกอยาตก็คือคำที่ถูกกำกับความหมายให้มีความแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ย ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเราจะไปเจอเรื่องของการจ่ายกัฟฟารอ หนึ่งในกระบวนการของการจับกระจายกัฟฟารอก็คือการปลดปล่อยทาสให้เป็นอิสระชน ในอัลกุรอานจะใช้สำนวนว่าฟาตะฮรีรุรอกอบะติน ตะฮรีรุรอกอบะ บางโองการ ให้ปลดปล่อยทาส เขาว่าแค่นั้น ทีนี้เวลาบอกอย่างนี้พวกเราเข้าใจยังไงเอาให้ปล่อยทาสถือว่าเราพ้นแล้วจ่ายกัฟฟารอคือทาสประเภทไหนก็ได้ จะเป็นมุมินจะเป็นกาเฟรจะเป็นผู้ชายจะเป็นผู้หญิงใช่ปะ นี่เขาเรียกพูดแบบมุตลักอิตลาก พูดแบบไม่ได้กำกับให้มันเกิดความชัด แต่ไปดูบางโองการเขาจะใช้คำใหม่ ในอัลกุรอานนี่อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่ายังไงฟาตะฮรีรุรอกอบะติมมุมินะ ให้ปล่อยทาสที่เป็นผู้ศรัทธาเท่านั้น แสดงว่าทาสที่ปล่อยในโองการนี้หมายถึงใครเนี่ย คนที่เป็นผู้ศรัทธาถึงจะซ้อในการจ่ายกัฟฟารอ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วอัลกุรอานในโองการแรกที่บอกว่าทาสอย่างเดียวเนี่ยเธอจะเข้าใจยังไงได้ เนี่ยถึงได้ต้องเรียน นักวิชาการก็เลยบอกว่าอันเดียวกันแหละอันนู้นถึงแม้ไม่บอกแต่มาบอกอันนี้ก็แสดงว่าฮัมลุลมุตละกีอะลัลมุกัยยะดีให้ตีความว่าองค์การที่ไม่ได้บอกว่าเป็นมุมินเนี่ยให้ถือตามอันมุกัยยัดที่มีคำว่ามุมินด้วยก็แปลว่าอันเดียวกัน เข้าใจยัง มันก็ต้องเข้าใจอย่างนั้น ไม่ได้หมายความว่าอันนู้นถ้ายึดถือ ตัวบทนู้นทาสยังไงก็ได้ถ้าถือตัวบทนี้ทาสต้องเป็นมุมินตกลงเอาอันไหนกอหรือขอแล้วแต่เราไม่ใช่แล้วแต่เรานะ มันต้องมีหลักการในการบัญญัติความ ไม่อย่างนั้นมันก็มั่วซั่วไปหมด เวลาเราเรียนอุศลุลฟิกมันก็จะมีเยอะ เอาคำมุจมัล คำที่ให้ความหมายได้หลากหลายรูปแบบ นะเขาเรียกคำมุจมัล เช่นในอัลกุรอานอัลลอฮ์พูดถึงคำว่ากูรู สามกูรูที่เคยบอกกับพวกเราไปแล้ว นั่นคือการกำหนดระยะเวลาของผู้หญิงที่สามี อะไร สามีหย่า ผลปรากฏว่าเมื่อสามีเธอหย่าเธอจะต้องครองตนอยู่ในอิดดะห์สามกุรุ สำหรับผู้หญิงที่มีประจำเดือนปกติคำว่ากุรุแปลว่าอะไรมันเป็นคำมุจมัล คำที่ให้ความหมายแบบไม่ได้จำกัดความหมายเดียว กุรอนกุรูอน มีความหมายว่าสะอาดจากประจำเดือนตู้ร้นมินัลไฮดีแปลได้นั่นภาษา แล้วแปลได้อีกความหมายข้อขอก็คืออัลไฮดูแปลว่าเลือดเหตุ แล้วตกลงจะเอาอันไหนอ่ะ มันไม่เหมือนกันมันตรงกันข้ามกันเลย อันนี้นักวิชาการเขาก็เลยแปลความมัซฮับชาฟีอีบอกว่าตู้รนมินัลไฮดีให้เอาอันนี้ ก็แปลว่าผู้หญิงเวลานับอิดดอเนี่ยนับอิดดาเนี่ยให้นับจากการสะอาดจากประจำเดือน3 ครั้ง แล้วก็มีการสนับสนุนให้เราทำการหย่าด้วยที่ไม่ฮารอมหย่าที่มันเป็นซุนนะห์ต่อหลักซุนนะห์ก็คือให้หย่าในสภาพที่เธอสะอาดจากประจำเดือนมันทำให้อิดดะห์มันเร็วขึ้น แต่นักวิชาการในมัซฮับอื่นเขาไม่ได้บอกนี่ว่าให้สะอาดจากประจำเดือนเขาว่าในช่วงประจำเดือนนับประจำเดือน3 รอบก็แปลมาจากตัวบทเดียวกัน แสดงว่าแปลมาจากอัลกุรอานที่มีความหมายคำที่มันเป็นคำมุจมัล คำที่ให้ความหมายหลากหลายอีก นะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปเข้าใจว่าอัลกุรอานชัดหรือไม่ชัดมันไม่ใช่เรื่องของอัลกุรอานที่จะบอกว่าชัดหรือไม่ชัดที่เราอยู่บอกแสดงว่าอัลกุรอานไม่ชัดไม่ใช่ เพราะมันเป็นศาสตร์ที่เราจะต้องเข้าใจลึกซึ้งลึกถึงในเรื่องของความเข้าใจในเรื่องของการนำหลักฐานมาประกอบใจ จึงทำให้เรารู้ตนว่าเวลาต้องรู้ถึงขนาดนี้เราไม่ใช่แล้วแหละ เพราะฉะนั้นจุดตรงนี้จึงไม่ใช่จุดที่เรามายืนอยู่แล้ว ที่เราจะเรียกตนว่าเราเข้าใจอัลกุรอาน เพราะกติกาแรกของคนที่สามารถจะวิเคราะห์ปัญหาได้อย่างอิหมัมทั้งสี่ผู้นำสังกัดมัซฮับเนี่ย เขาอยู่ในระดับจุดที่เขายืนได้เขาก็ไปยืน และไอเราจะไปยืนแทนเขานี่มันก็คงไม่ได้ เพราะเราไม่มีคุณสมบัติในการเข้าใจตรงนั้นก็เลยต้องถอยออกมาไม่เอาและเมื่อถอยออกมาไม่ได้ไปยืนจุดเป็นผู้นำก็ต้องตามเขาอยู่ดี ต้องเข้าใจอย่างนั้นไม่ได้หมายความว่าวันนี้มาสร้างวาทกรรมบอกว่าจะตามมัซฮับทั้งสี่หรือจะตามนบีกันดี ไอ้มัซฮับทั้งสี่เขาก็ตามนบีมาโดยตลอดไม่มีมัซฮับไหนไม่เอานบีเลย เชคอับดุลกอเดรมันเดลีในเบื้องต้นก็เลยอยากจะให้เธอเรียนในตรงนี้ว่าก่อนจะเรียนเรื่องการสังกัดมัซฮับหรือการมาของมัซฮับเนี่ยมันไม่ได้เกิดมาเพียงแค่มัซฮับทั้งสี่มา มันเกิดมาตั้งแต่ยุคสมัยรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเวลาเราเรียนเรื่องอัลกุรอานเราก็พอเข้าใจพอสังเขป ว่าอัลกุรอานวันนี้โองการไหนไปยกเลิกโองการไหนเราไม่รู้เลย อ่านทุกวันนี้เราก็แย่พออยู่แล้วจะไปรู้ว่าตรงนี้ยกเลิกอันนู้นอันนู้นยกเลิกอันนี้อันนี้มาก่อนอันนี้มาหลังเราก็ไม่รู้อีก มันก็เลยเป็นอย่างนั้น เราไม่ได้อยู่ในระดับของคนที่เป็นมุจตะฮิดนั่นเอง ถ้าคนอยู่ในระดับมุจตะฮิดเธอจะสร้างมัซฮับขึ้นมาใหม่นะวันนี้ก็เชิญ เขาไม่ได้ปิดกั้นการอิจติฮาดการวินิจฉัย แต่ต้องอยู่ในระดับของมันและที่ที่เราไปยืนได้ถ้ายืนไม่ได้อย่ายืน แล้วอย่าไปอ้างตนว่าเราสามารถเทียบเคียงและไปยืนได้เพราะเดี๋ยวศาสนามันจะพัง นี่คือเรื่องราวที่เขากำลังจะบอกเขาไม่ได้ยัดเยียดว่าเราจำเป็นจะต้องสังกัดมัซฮับ เดี๋ยวต่อไปก็เรื่องหะดีษอีกแล้ว ว่าหะดีษนบีนี่เราจะให้ขอบเขตแค่ไหน เพราะบางทีจะให้ขอบเขตอยู่ทำวันนี้พวกเราก็งงเหมือนกันนะนบีไม่ทำนบีไม่ทำแต่ประเด็นก็คือไอ้ของที่นบีทำเนี่ยเรายังทำไม่ได้ตั้งหลายเรื่อง และไอ้สิ่งที่นบีไม่ทำนี่ซอฮาบะห์ทำมาตั้งเยอะแยะในสมัยนบีก็เยอะแยะ แล้วไอ้ของที่นบีไม่ได้ทำนี่ก็ทำกันมาจนถึงทุกวันนี้ก็ได้อ่านทุกวันนี้เช่นการรวมอัลกุรอานนบีทำไม่ได้รู้เรื่องด้วยว่าฟาดไปแล้วนบี แต่เรากลับยัมอุลมุสฮัฟมารวมกุรอานลงเล่มซึ่งในยุคสมัยนบีนบีก็ไม่ได้ทำ เพราะฉะนั้นมันมีกรอบของมันที่เราจะต้องตีความเข้าใจในส่วนนี้ นะว่านบีไม่ทำนี่เพราะอะไร ของบางอย่างนบีไม่ทำเพราะเหตุการณ์มันยังไม่ถึงเขาเรียกว่าวิกฤต พอมาถึงวิกฤตมันต้องมีการทำแล้วแหละแม้นบีจะไม่อยู่แล้วก็ตามเช่นการรวมอัลกุรอาน ของบางอย่างนบีไม่ทำโดยตอบีอัตนบีนบีไม่กินเช่นการกินดอกคอลิดบินวาลิดกินต่อหน้านบีนบีก็ไม่ได้ว่าอะไร ของบางอย่างนบีไม่กินเนี่ยเพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นอุปนิสัยของรอซูลุลลอฮ์อยู่แล้วเช่นการกินกระเทียมนบีก็ไม่กิน ของบางอย่างนบีไม่ได้พูดแต่มีซอฮาบะห์พูดนบีก็ ยอมรับในส่วนนั้นนบีไม่ได้ทำทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นอย่าไปตีกรอบว่าแนวทางของศาสนาที่เอามาจากนบีคือเลียนแบบนบีมาอย่าไปแปลอย่างนั้นนะเดี๋ยวเขาจะถอดความให้เธอเข้าใจ ว่าก่อนจะมีมัซฮับเราเข้าใจหะดีษกันตรงกันหรือยังพอปรับอุณหภูมิความเข้าใจแล้วนะเดี๋ยวเธอเรียนมัซฮับได้ ถ้าเธอไปเรียนมัซฮับเดี๋ยวต่อไปเธอก็ไปบอกอีว่ามัซฮับมั่ว กำลังจะยัดเยียดให้เราเข้าใจแล้วก็ เราจะต้องแบ่งว่าอุลามะกับนบีคือใครต้องแบ่งอีกนั่นแหละทั้งที่คือคนคนเดียวกัน สิ่งเดียวกันอันเดียวกันไม่มีการแบ่งแยกเลยด้วยซ้ำไปเอาแหละเอาแค่นี้ก่อน ฟัสลุนยังกะดูว่าหะดีษวัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลัม
الله أكبر الله أكبر.